สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผม popsia ครับ เที่ยวลืมแก่นะครับ สุขใจสุขใจนะครับ วันนี้ผมก็มาถึงอยู่ที่เมืองเล้าไก่เรียบร้อยแล้วครับ ก็มาจากเมือง หูหูเขอนะครับ ก็ไม่แวะแวะแวะเข้าหูเขอเลยครับยิงตรงมาเลยครับ เพราะว่าหนึ่ง ก็คุณชันชัยอารมณ์เสียกับแท็กซี่ที่งี่เง่าครับ ปกติเรารู้แล้วครับว่าหนึ่งคือแท็กซี่เรียกจากขนส่งมาที่ ที่ที่ด่านผ่านแดนเนี่ยคือสิบ อ่าสิบหยวนนะครับอ่าคันอื่นเอายี่สิบหยวนนะคันนี้เอายี่สิบหยวนเช่นกันนะเรียกทำแบบทำเป็นเซอร์ทำเป็นเรียกเซอร์เรียกขึ้นเรียกขึ้นเลยไม่ไม่ทำบอกราคานะทำเป็นทำเป็นตีนาเซอร์พวกเราก็ถามราคาเราไม่ขึ้นเราถามราคาเขาบอกว่าอ่าสิบยี่สิบหยวนเราไม่ไปเราชายชายก็ใช้อ่าบอกว่าเราไปข้างนอกดีกว่าอ่าโอเคเดินไปข้างนอกเขาตะโกนเรียกเอาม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 าอ่าโอเคพวกเราก็ไปครับก็ เหมือนกับเขาว่าเขาโอเคกับเราว่าสิบเขาว่าสิบหยวนนะ อ่าพอไปถึงที่พระท่านออกครับมีผู้โดยสารหนึ่งคนยัดเข้ามาครับคุณคิดว่างี่เง่าไหมครับ ยัดเข้ามาหนึ่งคน แล้วก็คนแก่นั้นก็จ่ายไปรู้สึกว่าห้าหยวนนะไม่ถึงสิบนะ เขาจ่ายไปห้าหยวนใช่ไหม เสร็จไอ้ที่ว่าปกติก็ต้องคือสิบหยวนนี่คือพวกเรานะคือไปตรงเลยนะครับไปตรงที่นู่นเลยนะครับเขารับคนแก่หนึ่งคนขึ้นไปพอไปถึงปุ๊บ อ่าเขาบอกเก็บตังค์เลยคนเก็บตังค์เลยอ่า เก็บตังค์คุณชันชัยให้ไปสิบหยวนอ้าวข้างหลังล่ะคุณชันชัยก็บอกว่าเฮ้ยยูนี่คุณเหมา เอาสิบหยวนทั้งคันนะอ่าบอกไม่ใช่เขาคิดคนหัวละคนอ้าวคุณคุณโมเมเนี่ยคุณชันชัยก็ไม่พอใจครับติดตลกต่อยกันนะเนี่ยนี่ไปผมห้ามเลยนะ จะเดือดมากเลยนั้นเดือด
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับตัวเท่านั้นทำตัวไปงั้นแหละ
แต่คนมากเลยครับ
อยากต่อให้มันเหลือสิบห้าเพราะกระเป๋าหนักจริงๆ
แล้ว ฮะ มา
<laughs> และมันไกลกว่าโรงแรมนิด
ใช่
รับได้ยี่สิบหยวน
เลยเลยเลยมันเลยเลยเขาเลยเลยเขาอ่าโดนโดนชันชัยตะคอกใส่หนึ่งแล้ว
เออแสดงไปงั้นแหละเผื่อวันหลังเขาจะได้ไม่ทำอีก
แสดง ใช่คือเรามีสามคนครับคำว่าคนหนึ่งมันก็คำนวณแล้วตีเราหกตีนมันมันมันแค่มันโดนแน่ ใช่ไหมเขาเขาเอาหยวนหยวนแล้วได้เท่าไหร่นะ
ตกลงเหลือแค่ยี่สิบจากสามสิบ
เหลือยี่สิบหยวนยี่สิบหยวนฉะนั้น
ก็ยังดี
มันไปทุกที่นะอย่าไว้ว่าเขานะของเราก็มีนะอันนี้บอกเลยนะคืออ่ามีพวกหากินกับนักท่องเที่ยว
อืมเราก็มี ของเราเหรอ ของเรา
นี่ ของเรามี
เราหรือลาว
เราเรา
อ๋อของเรา
อ่าของเราก็มี คือ มันมีทุกประเทศเลยนะผมว่านะ
มีมี
มีทุกประเทศไหมคุณชาญชัยไป
มีมีครับมี
นะมีประเทศไหนที่ไม่น่ารักไหม
ผมว่าไม่มีมันก็ต้องมีคนกะเลกะลาดบ้างไง
ใช่โปรเรื่องปกตินะครับเพราะว่าหนึ่งก็หากินกับการท่องเที่ยวนะครับ
เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะ เราไปเลือกในแหล่งที่มันเป็นแหล่งกะเลกะลาด
อ่าใช่ใช่
อย่างบ้านเราก็หมอชิดนะเออแค่ง่ายๆประมาณนั้นก็ธรรมดา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม เรามาอย่างเงี้ยนะผม
ไอ้วุ้งอยู่ไหนมันบอกทีมงานมาแล้ว
เออเรามาอย่างนี้นะฮะ
ตอนที่เขาโพสต์ไม่ไม่เห็นมันขึ้นอ่ะ
ผมแนะนำนะครับให้เดินทางมาอ่า คือ ต้องบอกแท็กซี่ก่อนว่า อ่าหมดนี้นะผมให้คุณแล้วคุณให้เขาไปเลยนะให้ไปก่อนเหมือนครั้งแรกที่คุณชันชัยยื่นให้ก่อนก่อนไปใช่ไหม คุณชันยื่นให้ก่อนในตอนแรกนะฮะคุณชันชัยยื่นให้ก่อนอ่าเขารับแต่
อืม แต่ แต่ขากลับนึกว่ามันจะโอเคไง
อ๋อนึกว่าโอเคคุณชันชัยเลยไม่ยื่นให้นะครับ อ่าก็กลับมามาจ่ายตอนที่ปลายทางเพราะคือคือเหนื่อยด้วยแหละก็ลืมคิดหลายๆเรื่องกันไปนะครับก็ นั่งขึ้นมาเลยทีนี้เป็นหางั้นก็บอกเพื่อนๆเลยว่ายื่นตังค์ให้เขาก่อนนะครับแล้วก็ถามเลยว่ามึงคิดเท่าไหร่เนี่ยไปหมดหรือว่าเป็นหัวแน่นอนนะถ้า ถ้าเป็นถ้าเหมาหมดนะครับโอเคครับถ้าเขาเป็นหัวอย่ามานะครับจากจากท่ารถของเมืองหูเขินนะครับมามาที่
อ่ะมันบอกเมืองหลายๆหลายใจนะมัน
ชายแดน นะครับ ถ้ามาชายแดนแล้วคุณก็นั่งแท็กซี่ผมก็นั่งแท็กซี่มาเงี้ยข้าม มาข้ามสะพานสะพานอะไรนะคุณชันชัย
นะ
สะพานที่ข้ามมา
สะพานอะไรเอ่ย
ที่ที่พักกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยไม่รู้ชื่อน่าจะเป็นแม่น้ำแดงมั้ง
อ่าอ่า อ่าเป็นสะพานที่อ่าที่เราข้ามมาก็อยู่แล้วสองฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเวียดนามนะครับ
จะฟังระหว่างประเทศ
อ่าเพราะว่าเวียดนามนี่คือจะเป็นทางฝั่งแม่น้ำโขงนะพุ่งสู่ตรงขึ้นไปประเทศจีนนะครับแล้วก็มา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 เลาะเลาะข้ามตัวตัว L แล้วกันนะเพราะว่าไม่ไม่พูดถึงตัว L นะ ของฝั่งนี้ต้องมีตัวตัวแนวตั้งก็ยืนเป็นแนวตั้งใช่ไหมฮะแล้วมาถึงตรงข้างบนนี่คือตัว L ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะก็เลยฝั่งเป็นของจีนฝั่งหนึ่งก็เป็นของเวียดนามนะฮะคนมาเที่ยวเลยสับสนเฮ้ยทำไมมาแล้วทำไม ฝั่งไทยเวียดนามมันมีทั้งฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยแล้วบางจุดทำไมทั้งฝั่งจีนอันนี้ นึกสภาพตัว L ให้ได้นะครับ ก็โอเคนะครับก็ข้ามมานั่งทานร้านกาแฟก็ร้านหรูหราพอสมควรนะครับผมก็ให้คุณชันชัยสั่งกาแฟตอนแรกผมสั่งเอสเปรสโซ่คุณชันชัย
มีไวไฟ
แกก็คงจะสั่งนี้มาให้นะครับผมไม่เคยทานนะครับไม่เคยทานเพราะ
กาแฟดำ
ไปเวียดนาม
ผมมันนอก
เออกาแฟดำชายศ
ผมผม มันนอกครับมันนอก
เวียดนามทั้งประเทศกินแบบนี้กาแฟ
อืมกินแบบนี้
อ่าครับ
นี้เวียดนามทั้งประเทศเลยตั้งแต่เหนือยันใต้
แล้ว มาเนี่ยมาเนี่ยซิวโจครับซิวโจ
ครับ
ครับสุดหล่อเลยครับซิวโจภาคเด็กใต้แต่คนโคราชนะครับคนอีสาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นเป็นเป็นคนโคราชมาเที่ยวเวียดนามนะครับมามาเที่ยวอย่างบ่อยเลย
ก็กด สกายให้ได้นะครับแคท โอ้
ยกใส่เออยก
ยังด้วย
แล้วก็แล้วก็ไป
ใส่เออ
อ๋อ
ไปไปจีนอย่างบ่อย
โอ้บ่อยด้วยเหรอบ่อยอ๋อ
บ่อยอืมเที่ยวลาวเที่ยวเขมรเที่ยวพม่าก็อย่างบ่อยเด้อ ผมเป็นคนคนโคราชนะครับ
เที่ยวจีนด้วยเที่ยวจีนดาเที่ยวจีนดา
คนโคราชกับโกอินเตอร์ได้เด้อ
อันนี้ นำเสนอกาแฟเวียดนามครับโอ้โหนี่ต้นฉบับ original ของแท้ของเวียดนามนะครับเขาจะมีกาแฟอยู่ด้านบนนะ
ครับ ครับ ครับ
ด้านบนแล้วก็จะคว่ำลงให้มันหยดลงมาตรงนี้แล้วก็จะกินกับจริงๆเขาจะกินกับน้ำน้ำแข็งด้วยนะ
ครับ อ๋อน้ำแข็งด้วยเหรอ
มีน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆนะ
อ๋อเลย
ครับเนี่ยนี่ก็เรียกว่ากาแฟสไตล์เวียดนามครับเป็นกาแฟดำ
อ่ะ อ๋อ คือจำเป็นไม่ต้องกินก็ไม่กินผมถามคุณก่อน น้ำแข็งต้องใส่ด้วยเหรอ
จะอะไรนะ ก็ไม่จำเป็นคนที่ชอบอ่า
อ๋อ
กินหวานก็เหมือนกาแฟเย็นบ้านเราแหละก็ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่นมเข้าไปนิดนึงเนี่ย
อ๋อ อืม
สุดยอดสุดยอดนี่ต้นฉบับเลยครับต้นฉบับของอ่าของเวียดนามเขานะบ้านเราไม่ไม่มีแบบนี้นะหรือหรืออาจจะเป็นบางร้านที่เขาเลียนแบบ
ไม่มีนะ เฮ้ยมีมีมีไหมคุณเจอเคยเจอไหมผมไม่เคยเจอนะ
ตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ลาวคายไปถึงโฮจิมินห์นะ
อ่า
ดื่มแบบนี้ครับดื่มกาแฟแบบนี้นะครับสุดยอดครับ
อ่า อืมอืม อืมอืม ผมก็เพิ่งครั้งแรกนะที่มาเจอนะแต่เขาสองคนนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามานานแล้วนะครับ
อร่อยอร่อย
อ่าเขามานานแล้วก็เขามาบ่อยนะเขาเขาก็มาเจอแล้วก็ทานดูเดี๋ยวผมจะมาลองทานดูนะครับ ก็ อ่าเขาก็เป็นตัว เนี่ยที่คุณซิโจ้เขาบอกนะครับเอ่อ
กูบอกว่าพอดีเลย
อย่าพูดถึงอย่าพูดอย่าพูดถึงเรื่องผู้หญิงผู้หญิงนะ
กองกากมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมยังมีกากนิดนึงนะฮะกากกากกากกาแฟนะครับอ่าเวลาเราเราลวกเสร็จแล้วนะครับอ่าแล้วก็น่าจะตรงนี้เป็นที่รองเนาะ
ความลับความลับ
วางนี้บอกนะใช่ไหม ถ้ามันวางนี้ก็มันจะเลอะใช่ไหมฮะดึงออกมาอ่า อ่าเมื่อนหมดแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำ อ่า เป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลเอ๊ะเขาใส่นมหรือว่าไม่ใส่ไหมอย่างนี้เลยอะทานนี้หรือเปล่าดื่มนี้เลยเหรอ
เออแล้วแต่เหมือนเราแหละชอบกาแฟดำไหมชอบบางคนก็กินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลก็ได้แล้วแต่เราครับตามสไตล์ปรุงเอาเลย
มาปรุงเลยใช่ไหมฮะครับครับ
จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ท่านครับ ถ้าเป็นผมก็ไม่ใส่ผมชอบกินกาแฟดำ
ผมใส่น้ำตาลหน่อยนะฮะ
แหมน่าจะมาอีกวันนึงนะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
เดินทาง ไม่เหนื่อยนะ
ครับ
รู้สึกเสียงผมเปลี่ยนนะ
ก็
นั่ง
ตอนนี้ก็นัดกับ กำลังคุยกับคุณอู๋ popsia อยู่นะว่าเอ๊ะเราจะเจอกันยังไงนะเพราะว่าเพิ่งข้ามแดนมานะครับเมื่อกี้ เมื่อสักครู่
อ๋อคุณข้ามแดนมาเหรอ
ใช่ไอ้ของพวกเราอ่ะเพิ่งจะ
ไม่อ๋อของเราใช่ไหม
โอเค
Is it possible to get Chinese yuan at the bank?
Chinese bank.
To get the Chinese money at the bank here?
Yeah, yeah, bet better you you take in the bank better. Yeah, good price, good price.
Okay, yeah.
Have have a bank in opposite.
In Vietnam.
Yeah, yeah, yeah.
Okay. Come on.
Chinese bank.
เข้ามาจากที่นั่นนะ
On the so on the Chinese side or Vietnam?
Chinese, you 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 need a yuan money
Um, yeah, I have U S dollars. They take U S dollars.
or you want to change money change? In in the border
Um,
เครดิตการ์ด
have have
I can do it before the border.
in the border have uh, many many people uh people change change money,
เช็ค
Yeah.
but I don't know price, good price for you. You can ask him them uh, in there, yeah, in the border, yeah.
Uh, okay. Okay.
บอกให้เขากดบัตรเครดิตไป
Cool.
เลย
Thank you very much.
In me, in me, I I, I need to take in the A T M, good price, yeah,
Yeah. A T M.
ที่ ชาวต่างชาติ
standard price.
Okay.
ก็ถาม คุณสปิโจนะครับว่า
Thank you.
หูหูเหอ
เขาจะกดเอ ที เอ็ม ได้ที่ไหนนะครับ ก็
จะแลกเงิน
แลกเงินใช่ไหมแลกเงินที่ไหนไม่กด เอ ที เอ็ม ก็คุณสปิโจก็บอกว่าที่ท่าด่านมันมีนะครับ เขาก็เขาก็คงจะไปที่กุ้ยหลิน นะไอ้กุ้ยหลินป่ะไม่ใช่
คุณหมิงใช่ไหมคุณ
อ๋อคุณหมิงใครเดินทางแต่พี่ จริงๆผมบอก <coughs> เพื่อนๆนะครับ ที่ที่เดินทางอย่างเงี้ย ถ้าอยากให้คุ้มค่านะ ตรงนี้เที่ยวเสร็จไปที่เหล่าไกลนะก็ข้ามไปที่อูเคออย่าลืมไปเที่ยวอยู่ที่ เหล่าซานะครับบนเขาสวยมากครับ โอ
กำเอ้ิญ
มาแล้วครับมามาแล้วฮะมาแล้วนี่เลย
โอมาแล้วเฟอร์มาแล้วครับ
นี่คืออ่าโอ้ย
เฟิร์บุญ
น่ากินนะ
เฟิร์เฟิร์บุญ
อ่ากินหอมนะ หอมหอมกูปั๊มบอก อ่า น้ำตาล อ๋อผมไม่เอาผมไม่กินหวานมาก
อื้อหือหอมมากเลย
ครับเฟอร์ก็หอมนะครับเออเดี๋ยวโทษนะครับผมขอให้ขอขอเสียงดูกล้องให้ดู
อ่ะระวังนะ
ฝาอย่าแข็งอย่าตะแคงนะ
นะ
โดนกล้อง
นะโอ้โห
เฝอ
ถ้าเพื่อนๆได้กินเนี่ยเพื่อนน้ำลายหยดเลยนะ
แบบฉบับของเวียดนามแท้ๆครับ
นะฮะ อืมกิน
ที่นี่ถ้ามาไม่ถึงถ้ามาถ้าไม่ได้กินเฝอคือเหมือนกับว่ามามาไม่ถึงเวียดนาม
อื มใช่ใช่ใช่อืม
<laughs> เป็นอาหารหลักของชาวเวียดนามเลยตรงนี้
โอ้
ครับ
ใช่ไหมฮะ กลิ่นหอมนะครับนะ
แล้วแล้วอาหารเสาร์อ่ะ
อาหารเสาร์ไม่มีครับแม่พวกนี้
<laughs> โดนอีกแล้ว
อ๋อจะไหน
<laughs> อันนี้ครับ แล้วเรามาชิมดูรสชาติดูครับว่า
สวัสดีครับวันนี้ชันชัยดอทเน็ตก็อยู่ที่
อ่ารสชาติยังไงครับ
ลาวกาย นี้ก็มี popsia และมีซูนิโจทราเวล
ครับ
เอาทำทำเครื่องเครื่องหมายสัญลักษณ์ก่อน นั่นไง <laughs> แล้ว popsia มีสัญลักษณ์ยังนะ โอ้ ชิโบชิเบะ นี่ผมอยู่หน้าสถานีกาเหล่ากายกาเหล่ากายนะก็อยู่ตรง
โอ้ บอกตรงๆว่า
ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะปรับปรุง
มันแตกต่างกาแฟ
ใหม่
อ่าเอสเปรสโซ่ที่เราทานอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอ่าแบบกาแฟพันธุ์ต่างๆเลยนะครับและกาแฟโอเลี้ยงต่างๆผมเทียบแล้วว่า
ค่อนข้างเยอะเนาะ กินเฝอเนาะ อันนี้อาจจะได้ยินเสียงเฮียหน่อยมันคงไม่เป็นไรเนาะ
มันไม่ไม่ไม่
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเฮียก็อธิบายเรื่องกาแฟผมก็จะอธิบายเรื่องก๋วยเตี๋ยวว่าก๋วยเตี๋ยวผมจะอืด
ไม่ไม่นิดหน่อยนิดหน่อย อ่า แล้ว เวลาอธิบายอย่าก๋วยเตี๋ยวอะไรกาแฟล่ะ
เพราะว่าก็ตอนนี้ ใช่ แล้วตอนนี้ก็ไอ้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวผมนี่นะ
ผมบอกเลยครับว่า
มันเป็นมันเป็นมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มันไม่ใช่เส้นสดนะมันเป็นเส้นแห้งแล้วเขามาลวกเอานะ
ก๋วยเตี๋ยวไหวไหวแล้วก๋วยเตี๋ยวส่งกาแฟยุ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อคืนนี้ครับ
เดี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหยด
ให้ผมให้ผมผมกินกำลังกินไอติมอยู่เขาเอาให้ผมต้องกิน อ่าไก่นะฮะข้างหนึ่งผมกำลังสาธิต
อืม
ไอติมนะฮะข้างหนึ่งสาธิตไก่
อุ้ยอร่อยเนื้อนุ่มมากเลย
ไปกันได้นะ
ผมว่าเนื้อเนี่ย ประมาณแบบอะไรอ่ะนุ่ม นุ่มนิ่ม
เห็นแล้วน่าทานนะฮะแต่เรามาทานกาแฟเราดูก่อนนะครับเพราะผมทานเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะอธิบายฟัง
Right, right, right,
อืม
อ่าผมได้ข้าวผัดไก่โอ้โหเจอแล้วครับข้าวผัดไก่ผงกะหรี่สุดท้ายก็เจอผงกะหรี่อยู่ดี
เออนี่มาเนี่ย
อันนี้จะเป็นซอส เป็นเอ่อเป็นแค่โชยุอ่าเป็นโชยุที่เขาจะให้มานะครับเดี๋ยวผมบอกกาแฟนี่บอกว่ามันหอมจริงๆแล้วก็หอมแบบแตกต่างที่อื่นแล้วถามว่ามันมันมันฟ้องกลิ่นแต่ว่ามันเป็นกลิ่นหอม
ที่เวียด ใช่ที่เวียดที่เวียดเนี่ยเขาจะไม่กินพริกป่นนะเขาจะกินพริกเม็ดอืม
อ่าคุณจะใส่น้ำตาลก็ได้นะครับหรือไม่ใส่น้ำตาลก็แล้วแต่คุณนะครับอ่าใส่นมหรือเปล่า
ใช่
ผมถามว่าผมไม่เคยทาน
แล้วแต่ไม่ใส่นมใส่นมก็ได้
อ๋อเขามีนมให้ไหม
ไม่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 มี
ไม่มีงั้นผมจะ
อืม
อ่า
ก็ขอข้างแรกบอกว่าเสือ
ไว้ อ๋อเสือแล้วผมจะขอนมดูว่าเวลาใส่นมแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ยู ยู ผมจะขอขอเสือนะครับ
อืม
เอาสิงโตหรือเสือดีนะเพื่อนๆ เฮ้ยยู เนี่ย เราเราเราอย่าเพิ่งใส่นมแล้วกินข้าวผัดดูก่อน นะดูชันคุณชันชัยฮะมัมมัม
โอ้อร่อยมาก นะฮะดูดูดูที่กล้องผมนะ นะ
มัมมัมเห็นไหมฮะมัมมัมเห็นเห็นเห็นคนเห็นคนทานอยู่ นะมัมมัม
อืมโอเคเนาะอันดูแค่นี้ว่า
อร่อยใช้ได้ไหมฮะ
ทีมงานของเราเนี่ยมาจากประเทศจีนเมื่อกี้นะฮะมาจากเส้นทางตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ
แล้วสักครู่ผมก็ทานมาใส่นมใหม่นะครับแต่ผมบอกว่าเลยว่า
มาจาก border China เวียดนามนะ
คุณมาที่นี่ กาแฟนี่อร่อยมากหอมมากครับ
เฮ้ย
แตกต่างที่อื่นและฟ้องได้ชัดเลยว่ามันแตกต่างจริงๆกินไม่เหมือนอะไรเลยฮะเอ้ยกินไม่เหมือนใครเลยครับ ถ้าทานกาแฟเพรสโซ่มันก็ใกล้เคียงกับกับทุกร้านเนาะจนชินปากเราอะ โอเลี้ยงก็กาแฟดำทั่วๆไปก็ใกล้เคียงกันนะฮะเราอาจจะฟ้องนิดๆว่าเออเนี่ยออกรสชาติกลิ่นนี้หน่อยกลิ่นนี้หน่อยนะฮะแต่มากินอันนี้ก็มันมันมันโดดเลยรสชาติมันโดดเลยฮะ โดดทางที่ดีนะไม่โดดทางไม่ดีนะครับ อันนี้คืออ่าอันนี้คือข้าวผัดแต่ข้าวผัดอะไรผมไม่ทราบแล้วผมมาชิมดูก่อน
ลูกค้าล้นต้องจองเอาโรงแรมอื่นให้เขาด้วย จองซะ
เห็นไหมบอกว่า
คุณมาที่นี่คุณ
อยากให้มีงานเยอะๆออกจากบ้านงานจะเยอะมากเลยแล้วเมียก็จะโทรมาด่าแต่พอเราอยู่นะโอ้โหงานมันหายไปไหนหมดไม่รู้
ใจเย็น เนี่ยพวกนี้ก็เลยมาเที่ยวบ่อยๆเขาอ่ะเนี่ยเขาอ้างครับเนี่ยครับเขาอ้างจะเที่ยว
มันเหมือนแกล้งอ่ะ ไม่ไม่ไม่อ้างไม่อ้างไม่ จริงๆมันเหมือนคนอะไรไม่อยู่อ่ะ
อืม
เออลองจุนอยู่อ่ะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวผมมาทานข้าวผัดก่อนนะครับ อ่า
ผมหมายถึงผมนะ
อ่า ข้าวผัดตัวนี้อ่าดูฮะดูดูดูอ่านะ
เดี๋ยวพี่ไปคิดทางนู้น
สีดูสีสันนะครับ ผมไม่ทราบเหลืองๆนี่เป็นจะเป็นผงกะหรี่นะนะแต่ผม ลองดูก่อนนะครับ
สรุปว่าเขาอยู่ตรงนี้ เขามาแล้วเหมือนกันใช่ไหมเขาอยู่ลาวไกลกับระหว่างลาวไกลกับซาปาวะ
ครับแล้วเขาบอกว่าอยู่ระหว่าง เออก็ก็คงมาต้องมาเราไกลอยู่ดีนะมั้ง
แล้ว
อืมโอเคนะโอเคนะ
มันอาจจะมีทางขึ้นหรือเปล่า
ผมบอกเลยว่า ข้าวผัดใช้ได้เลยนะเอออาหารอาหารเวียดนามเนี่ยอร่อยนะ
นี่แปดร้อยสิบเก้าแล้ว
อย่างที่ อร่อยกว่าอาหารอ่าฝั่งตรง
อะไรคือไปแล้วไป
ฝั่งตรงจีนอีกนะครับ
แปดร้อยสิบเก้าคนแล้วคนติดตามยังไม่ถึงพันทีเพราะผมหยุดไปหลายวัน
อืม ก็ไม่ไม่เคลื่อนไหวเลยของผมไม่เคลื่อนไหวเลย
ใช้ได้ใช้ได้ฮะอร่อยครับอร่อยมากเลย เอ่ออันนี้เป็นข้าวผัดไก่นะครับไก่เขาจะหั่นเป็นเส้นๆให้นะครับแล้วใส่ผักแครอทแต่เหลืองๆเนี่ย ผมยังคาดเดาว่าเป็นเอ่อ
แต่แฮมเบอร์เกอร์ที่นี่อร่อยนะ
ผงกะหรี่หรือเปล่านะ
คอยดูแฮมเบอร์เกอร์สุดยอดเพราะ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 แป้ง
คุณจันชัยอันนี้ต้องถามคุณก่อนคุณคุณเป็นเวียดนามอยู่เนี่ย เนี่ยมันเป็นผงกะหรี่ป่ะ
ชัวร์ครับมันก็เหมือนข้าวเอ็นไก่บ้านเราอะอะไร
อืม
ข้าวอะไรไก่นะ
ข้าวผัดผงกะหรี่
ไม่ ข้าวหมกไก่
อ๋อข้าวหมกไก่อ๋อ
กินเหมือนมา ก็เหมือนกันนะ แต่บางคนกะหรี่ใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันเป็นหมู ข้าวผัด
อืม
อันนี้เป็นข้าวผัดสไตล์เวียดนามเหรอไม่เคย
ไม่รู้นะ
ผมไม่ค่อยกินก็ คุณชี้เป็นอะไรไม่ไม่ไม่เอา
คุณลองไหมล่ะอร่อยดีใช้ได้ฮะใช้ได้ โอเคเลยครับใช้ได้ สุดยอดครับ ก็ เราก็รอคุณ popsia นัดจุดนัดพบนะฮะตอนนี้เขาก็เข้ามาฝั่งฝั่งเวียดนามแล้วเข้ามา ชายแดนแล้วนะครับคาดว่าจะเจอกันพรุ่งนี้นะครับใช่ไหมคุณชันชัย
น่าจะพรุ่งนี้ครับน่าจะแต่ไม่รู้ว่าแล้วแล้วแต่แผนเขาแต่ว่าแผนเราอยู่แค่สองวัน
อ่า ว่า อ่าเราเวลาอยู่สองวันเพราะเราจองตั๋วกลับวันที่สามสิบใช่ไหมครับคุณชันชัย
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งใช่ไหมอ๋อ
วันที่หนึ่งคือต้องบินแต่เช้าอ่ะก็คือ
อ๋อวัน
หมดเวลาที่เราสามสิบอะถูกแล้ว
อืม คุณชันชัยจองเที่ยวเช้าวันที่หนึ่ง
อืมก็ไอเอเชียน่าจะมีเที่ยวเดียวเนาะ
อืม
ต่อวัน หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมจองเที่ยวเช้า
อืมอืมอืม ติดคอเลยนะเดี๋ยวขอน้ำเขาหน่อย
หืม ไม่เราก็มาก่อนก็ได้
พนักงานกินนะ อ่ะ พนักงานเรียนงานไม่มามาแล้ว น้ำคุณชันชัยขอน้ำหน่อย
หืม
น้ำน้ำ
Water.
water เสือเสือ
อ่าเสือเสือเนี่ย
water แล้ว water
มิวอ่ะมิวมิว
มิว แล้วก็ water
Big water.
Big water
นะ water กินข้าวผัดติดคอ ข้าวผัดแห้งมากไม่แช่อร่อยเขาบอกเลยว่าใช้ได้
จริงๆก็มีน้ำเย็นให้กินฟรีเอ้ยน้ำร้อนให้กินฟรีเฮียก็ไม่กิน ต้องเฮียบอก
เออโอ้ โทษทีลืมโทษทีลืมไปก็มีน้ำชาบริการ แต่เราลืมนะครับ น้ำสั่งให้คนสองคนกินกันเรากินร้อนอย่างนี้
ก็เมืองหนาวยังไงก็ต้องกินชาเนาะ
อ๋อ ผมไม่รู้เนี่ยเป็นตั้งนี่เลยนะครับผมอยากกินชาตรงนี้แหละ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วอยู่ก็หนาวเย็นมาอย่างนี้ก็
ก่อนปิดเป็นบ่อยต้องกินทิฟฟี่นะ
อืม ใช่ไหม
นี่มา กำเอิญอ่ะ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 
อ่า
กำเอิญ
Yes, yes.
แล้วมาใส่ใส่เสือใส่เสือนี่คือเสือนะเวียดนามเรียกนมว่าเสือ ลองใส่นมลองลองกินว่าถ้าเป็นนมใส่นมแล้วรสชาติยังไง ว่าน้อยไปหน่อยนะ
อืมเยอะไป
อีกนิดหน่อย
กินแล้วหน่อยดิ กินก่อน
อืม เพราะมันนมสด
อืม ตามเลย
อืม ก็เพิ่มความมันเข้ามานะครับอร่อย แล้วแต่ชอบนะแต่ผมว่าอร่อยสองอย่างไม่ต่างกันจะใส่นมหรือเป็นกาแฟดำ
คือเวียดนามกาแฟอาจจะถูกปากกว่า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 จีนนะมันเข้มข้นดี
ไม่ต่าง เข้มข้นแล้ว
เข้มข้นกว่าไทยอีกนะผมชอบ
ไม่หรอกมันกลิ่นมันแตกต่างว่าของเขาผสมวานิลาไหม
ไม่หรอกเขากินนี้เลยแหละ
มันมันเหมือนกลิ่นวานิลานะ
กาแฟเขาอันดับสองรองจากบราซิลหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ
ไม่ใช่นะผมกินเอ่ออะไรที่เขาไอเป็นใบชาให้ผมทานอ่ะ
เขาผสมใช่ไหม
ที่ อ่าอ่าที่โรงแรมอ่ะ
มันเลยจะมีกลิ่นหอมๆอย่างนี้อ่ะ
มันก็เหมือนมันไม่กลิ่นเงี้ยมันกลิ่นเดียวกันเลย
อาจจะมีผสมนะ
ผมว่ากาแฟเขาอ่ะเขาส่งเขาผสมไอ้คล้าย
ไม่ใช่ชา
คล้ายๆอ่า ชาจีนที่ผมทานอยู่ที่โรงแรมที่เขาให้กินฟรีนะครับมันจะเป็นอ่ากลิ่นคล้ายๆหอมเหมือนกับวานิลานะครับหรือก็จะใส่ใบก้านวานิลาผสมอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ กลิ่นวานิลาแน่นอนเลย
หยิบช้อน ใส่เสือแล้วโอเคไหมดีขึ้นไหม
อ่าอร่อยก็อย่าง
เออผมใส่น้ำตาลไงเฮียไม่ใส่ไงเฮียต้องใส่น้ำตาล
ผมใส่แล้วแต่ผมไม่ใส่มากผมชอบกินหวานมาก หวานกำลังพอดี
คือ คือกาแฟกาแฟเวียดนามเนี่ยสุดยอดอ่ะโอ้มาแล้วมาแล้วเบอร์เกอร์
โอ้นี่คือเบอร์เกอร์ของคุณสวิโจนะขอโทษนะครับให้เพื่อนๆผมดูหน่อย คุณสวิโจสั่งเบอร์เกอร์
โอ้โหน่ากินมากเลย
นะ นะน่ากินนะครับเบอร์เกอร์เฮ้ยเบอร์เบอร์เกอร์หมูหรือหมา <laughs> เบอร์เกอร์
เดี๋ยวอย่าพูดอย่างนี้ดิ
เนื้อหรือหรือเนื้อหรือหมูครับ
เนื้อเนื้อเนื้อ
นี่
เนื้อนะเนื้อ
น่าจะเป็นเนื้อแต่น่ากินมากนะที่ที่เวียดนามผมชอบอย่างนะ แป้งมันนุ่มอ่ะแป้งแป้งแป้งขนมปัง
ขนมปัง เลยฮะ
ก็เมืองเขากินขนมปังกันทั้งประเทศอยู่แล้วเขายังไงก็ยังไงก็ดีกว่าเรา
อ๋อ ขนมปังใช่ไหมครับอืม
อ่า บ้านบ้านเราข้าวก็ดีกว่าเขา
เดี๋ยวก็ต้องมาลองชิมเบอร์เกอร์เขาบ้างนะฮะ อ่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้วันนี้อาจจะไม่ไหวหรือเอออาจผมจะไหวสิผมก็อาจจะชิมดูเหมือนกัน
ใช่
นะครับก็ไม่แพงเนาะหกสิบบาทห้าสิบบาทเนี่ยเรานั้นนะ
ประมาณนั้นกี่หมื่นนะเมื่อกี้ดู อ๋อไม่ได้ไม่ได้บอก น่าจะร้อยมั้ง แต่ของผมประมาณประมาณ
ห้าพัน
หกหกเออหก
อืม
สี่ถึงเจ็ด
ผมว่าห้าพันเนี่ยเรานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
แต่กินร้านอาหารนี่ดีอย่างนึงครับ เขาไม่ค่อยฟันเรานะเพราะราคามันแน่นอนแต่กินร้านแบบพวกอาหารที่โอ้โหข้างทางเงี้ย
อืม
แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยฟันเราครับ
อืมต้องต้องฟังต้องฟังให้ทัน
เป็นประจำคุณต้องถามราคาก่อนต้องติดป้ายราคา นะฮะนักท่องเที่ยวต้องถาม
popsia มาครับ
ว่า อันนี้
อร่อยใช้ได้เลยครับ เพื่อนๆกำลัง วุ่นวายอยู่การติดต่อกับพรรคพวกกันนะครับกับคุณฮอสเซีย นะครับ ว่าตรงไหนแล้วก็นัดเจอที่ไหน วันนี้ก็ได้เจอคุณฮอสเซียแล้วก็มีคลิป สนุกสนุกคุณฮอสเซียนะครับคุยกัน นะครับแล้วคุยประสบการณ์แชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวในแต่ละทริปด้วยกันนะครับ ว่าสนุกอย่างไรครับ อืมอร่อยใช้ได้นะ เดี๋ยวผมลองทำแก้เลี่ยนดีกว่า แต่ผมนั่น ตอนแรกว่าจะเอายกถังน้ำชามานะครับแต่ว่ารู้สึกว่าแก้วแก้วรวมก็ไม่ทานดีกว่าฮะทานแยกทานแยกนะครับ ก็เดี๋ยว ผม จะทานดูว่าน้ำชาที่ ที่นี่กินหอมเหมือนน้ำชาที่โรงแรมที่เขาเสิร์ฟไหมครับ อ๋อก็เป็นน้ำชาชาจีนธรรมดาไม่มีอะไรครับเราสั่งชาโรงแรมกินกันก่อนกินก่อนดีกว่านะครับ ก็ไม่ต่าง กับชาอูหลงนะเนี่ย กินน้ำเย็นดีกว่าชาไม่อร่อย
ร้านนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่
ร้อน
ไม่ว่าคือ
อาหาร ไม่อร่อยนะ
อาหาร
อืม
เป็นไงอร่อยไหมครับ
ก็ อร่อยใช้ได้ เนี่ยก็ แบบฉบับของเวียดนามก็แบบนี้
อ๋อ
อืมเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ
คือ อืม
คือที่นี่มีจะมีเน็ตให้ฟรีไงคนก็อยู่หน้าสถานีรถไฟเหล่ากายพอดีครับก็เป็นร้านบริการอินเทอร์เน็ตฟรี
อืม แต่ ถามเลยว่าอร่อยไหมอร่อยบอกไปเลยไม่เป็นไร
ก็
รสชาติ
ก็จะได้นะถ้าว่าคะแนนเต็มสิบผมให้ห้าครับ
อืม อ่าก็คือว่าแค่
อ๋อครึ่งเดียวเอง
แค่แค่ผ่าน
ครึ่งเดียวครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เอ๊ะวันนั้นเราไปกินตรงไหนอร่อยมาก
แค่ผ่านแค่ผ่าน
ถ้าเปรียบเทียบกับร้านใหญ่ๆเหมือนกับแมคโดนัลด์นะก็สู้แมคโดนัลด์ไม่ได้ ครับ
อืม
ไปกินไปกินเราไปกินที่บิ๊กซีวันนั้นโอเคไหม อันนั้นอร่อยไหม บิ๊กซีวินเย็นนะ
ก็ ก็ได้หกหกคะแนน
อ๋อก็ยังอร่อยกว่าตรงนี้
อืม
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 อันนี้มันอย่างว่านะก็กินแบบสไตล์ฝรั่งเลย
อืม อืมเฟรนช์ฟราย มัน
อย่างโค้กอ่ะ
ไม่เหมือน มันไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายไอ้เรากินที่เมืองไทย
อันนี้เหรอ
ลองกินดู
อันนี้ก็คือมันฝรั่งมันไม่ได้ต้มมาก่อนนะมันเป็นมัน
อืม
ผมว่า
มันเป็นมันฝรั่งสดๆอ่ะ
กลัวกลัวว่าเป็นมันมันธรรมดามันบ้าน
อืม
มันก็ต้มนะ
อืม
อืม
น่าจะมันบ้านมากกว่า
อืม
ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายไม่ใช่มันฝรั่ง
ไม่ใช่เป็นไฟครับ
มันเป็นมันฝรั่งแต่ว่ามันยังไม่ได้ทำให้เป็นเฟรนช์ฟราย
เป็นบ้านบ้าน อ่าเป็นมันเทศอ่ะ
อืม
เป็นมันเทศ
เป็นมันฝรั่งกับเฟรนช์ฟรายมันก็ต้องมาทำก่อนนะมันคลุกแป้งก่อนนะมันทำก่อนนะมันไม่ใช่เอามันฝรั่งแล้วไปทอดได้เลยนะ
อืม
คืออันนี้มันมันก็เป็นมันฝรั่งแหละแต่เป็นมันฝรั่งที่ยังไม่ได้ทำให้เป็นเฟรนช์ฟราย
อ๋อคุณชันชัยว่าอันนี้คือมันฝรั่งเหมือนกัน
อ่าแต่
มันเป็นมันเปล่าพี่มันมันเทศไหมเนี่ย
แต่ไม่ใช่มันฝรั่งที่ทำเป็นไฟนี่คือสดๆอ๋อ
ใช่ อ่ามันเป็นมันฝรั่งที่ปอกเปลือกออกมาปุ๊บหั่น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 แล้วก็ทอดเลยแล้วก็ยังก็ยังไม่ได้บดไม่ได้อะไร
อ๋อคือ อืม คือไม่มีกรรมวิธีให้อร่อยขึ้น
อืม
อืมก็ต่างกันครับ
มันก็เหมือนเรากินมัน
อื
<laughs> จริงป่ะแต่เฟรนช์ฟรายมันนุ่มๆเพราะมันผสมมันผสมเรียบร้อยแล้วเอาไปทอด
ม อืม ใช่ใช่ใช่
เคยกินลูกไอ้นั่นปะ
ลูกอะไรครับ
บ้านเราเรียกขนมไข่เต่า อ่าเคยกินเมืองไข่เต่าใช่ไหมแต่ไข่เต่าเนี่ยมันทำจากแป้งไอ้ยทำจากมัน
เคยกินครับ อ่า
มันมันแดงไอ้มันมันมันเทศใช่ไหมมันก็คงมีวิธีการคล้ายๆกันอ่ะเพียงแต่ว่ามันหั่นเอา
มันเทศมันมันเทศมันเทศ
เอามาทอด
คนไหน
ผมว่านะอันนี้แล้วแต่เราไปดูสูตรเอาแต่ความคิดผมว่าจะเป็นอย่างนี้
อืม แต่ว่าผมว่าข้าวผัดอร่อยนะใช้ได้ นะก็คือว่าถ้าเต็มสิบผมให้ประมาณสัก แปดเนาะผมให้คะแนนดี หนึ่งผัดไม่แห้ง คือถ้าใส่ผงกะหรี่ก็คือใส่ใส่ได้สีขนาดนี้นะ แล้วไม่มีผลไม่มีกลิ่นผงกะหรี่เลยนะก็ถือว่าใช้ได้ นะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอาหารเวียดนามแท้ๆหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปการทานอาหารนะแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล